อ้าวสงสัยทำอะไรนี่ปรับคลัตช์หรือเปล่า เพราะว่ามันดังเหลือเกินหมดแล้วมั้งคลัตช์ แล้วก็ ปั๊มไฮดรอลิกน่าจะลูกยางน่าจะรั่วนะ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วมั้งเห็นเขาบอกนะครับแต่ใบด้านหน้าในร่วงเรื่อย เป็นไรป๋า
ไอ้นั่นขาด
สลัก
หลักขาด
สลักคลัต
เอาสลักสลักคลัตช์ขาดที่มันดังก้ากากเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เป็นคลัตช์ไหน
ไหน
น็อตก็ใช้ได้แล้ว
นะ
น็อตก็ได้
น็อตเป็น
มันเกิดเกิด
ขยับคลัตช์ใหม่นะครับ เป็นฟอร์ดหกพันหกนะครับ ที สาม ปั๊มกลมนะครับ อ่าเดี๋ยวไปยำน็อตมาตัวหนึ่งคลัตช์มันดังครับขยับคลัตช์ใหม่ อ่ามีอู่ทำรถอยู่ข้างๆครับเดี๋ยวเราไปยำน็อตมาสักตัวหนึ่งน็อตมันสั้นไปนะครับ